เอาเลยพี่น้อง โดนแล้ว เบิกคันเบิกคัน แต่กูตาย เฮ้ยเดี๋ยวขึ้นได้พี่น้องเอ้ย ขึ้นยังไงอยู่นะ ดูครับ สงสัยต้องได้ลงครับผม ติดหญ้าข้างหน้าข้างหน้าเลยครับ สงสัยต้องได้ลงแล้ว โอ้โหสุดยอด น่าจะไซส์สองได้ไซส์สาม สามโลได้ครับ ขออนุญาตเอาปลาก่อนนะ โอ้ยครับ โว้ มาแล้ววันนี้ <laughs> มาเลยจ้า เนี่ยหมาย กัดอยู่ตรงนู้นนะเหลี่ยมนู้นนะฮะกัดอยู่ตรงเบื้องน้ำนู้นนะฮะ ตีอยู่สี่ห้าไม้นะครับผม ลากมาเมื่อกี้ติดหญ้านะผม โอ้นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้วดีนะเข้าเหลี่ยมมุมพอดี เข้ามุมปากพอดีครับผม เอาอยู่ครับไซส์นี้ ไม่ใช่น้อยๆนะครับ โอ้สวยหรูครับวันนี้ หมานซะแล้ว ไม่คิดว่าจะเจอนะครับผม นี่ฮะ ดูไซส์ก่อนครับ โดนเรียบร้อยจ้า ว้าว หาจนเจอครับผม แล้วผมเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ ไซส์นี้จะน่าจะสี่นะครับผม สามสี่โลได้ เอาเรื่อง ว้าว เจ้าสายเลียเสียได้ไง รอดไปอีกวัน โอ้ เฮ้ย รอดครับผมวันนี้ ผม Nawut รอดแล้ว